สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็นี่แหละค่ะ ติดอยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปไหนเลย เขาพากันหันหลังเข้ามาตัวเองหันหน้าเข้ามา ติดอยู่คนเดียว ทางมุนเบิดแล้ว โอ้ เกือบ เกือบใส่กระจกแล้ว เอาใส่ดากเขาอีก ว้ายว้าย โอ้ย จะไม่ขับรถจังไหนเนาะ ตานายแท้ เฮ้ยสิใส่กัน ทางมูลเบิดแล้ว ต้องถอยหลังเข้ามาค่ะ เพราะว่ามันมาเอาบ่อใหม่แล้ว เฮ็ดทางใหม่บัดนี้ อย่าฟ้าว นั่น จะขับรถแบบใดเนาะผู้นี้ ดินหนืด ว่างหันก็แม่นใส่กระจก โอ้ ถ้าขับรถแมคโครก็ชิวเถอะ เมื่อคืนนี้เจ้าของบอกว่า ให้ทำเป็นยังไงไม่รู้นะคะเนี่ย แกเดินมาบอกเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนได้ช็อตเด็ดสอง สองคัน ตอนเช้าเป็นรถซาเล้ง ซาเล้งคว่ำแล้วก็ตอนกลางคืน กระตุกกระตุกกระตุก เมื่อคืนคนเมาขี่รถเก๋งมา ไม่คิดว่าทางโค้งค่ะ ตรงอย่างเดียวข้าม <laughs> ข้ามเกาะไปเลย เมื่อคืนนี้ ไปไสอีก แล้วแม่นเฮ็ดหยังล่ะ หมดน้ำมันไปแล้วค่ะห้าร้อย บืนขี้ดินอยู่ ฮะ เพิ่นหลงกันแล้ว เพิ่นบ่ได้เบิ่งฮอดดิน เพิ่นขี่หน้าเข้ามา เขาได้อยู่ดอกอ้ายมันแข็งอยู่แหม ดินแข็งอยู่ ใส่คอกวิ่งดินมันก็ใส่เยอะแล้ว คันอื่นไม่ไม่ได้ใส่คอกค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปว่าดินมันแข็งยัง ดินมันยังแข็งอยู่นะ ไม่ได้เละ
แล้วก็แล่นจากให้หน้าแล่นขึ้นมานี่แล้วเหยียบหัวถอยหลังมานี่เลย
รถรอหลายคันมากเลย
รวมเด็ก ไม่ได้ผมคนเดียว ไปขับรถคุณหลังทุกครั้งเราไปขับรถไปถึงป้ายหนาได้เลย
ต้องเอาน้ำตรงนี้ออกค่ะ
มันไม่มองไปเลย
จะได้ดินด้วย ตาก
นี่สามแยกอยู่
ตากแดดไว้สัก
ก็ต้องรอกันไม่มีหรอก
สองสามวัน เอาน้ำลงตรงนี้แหละ
เราต้องหาทางลงให้กับรถ ไม่ใช่ว่าปล่อยให้มันมาอย่างนั้น
เออเละๆ
อย่างที่
ดินหนืด บ่ติดดอกดินแข็งอยู่
พวกน่ะลังมาอีก รถกำลังมาออกัน
มันมาติดรถเธอนี่ล่ะ
มันก็เปลี่ยนบ่อเด้มันเลยติดกันเด้ มันเปลี่ยนบ่อใหม่ก็มันยัง มันไปตักหมองหันออกหลายพวด แทนที่ต้องเห็นหมองกลับรถด้วย
รถกำลังมาค่ะตอนนี้ รอคิวอยู่สองคันปะ
ว่าเนี่ย
กำลังตามมาเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นบ่อใหม่มันก็เลยติดเป็นธรรมดายังไม่รู้ว่าจะเข้าตอน จะเอาหัวเข้าหรือหลังเข้า เป็นคันแรกค่ะก็เลยติดธรรมดา แอบเสียวอยู่นะตอนที่ถอยอ่ะ วันนี้ชบาแก้วมาวิ่งดินด้วย พอดีอาบน้ำแล้วค่ะก็เลยเอาขึ้นมาได้ กุยมากเลยตอนนี้ นอนลงลูกนอนลง นี่ค่ะ อันนี้บ่อใหม่ค่ะ ขยับมาเอาตรงนี้อีก ตรงนี้ก็จะ เอาน้ำลงไปตรงที่นุ่นขุดก่อน เพราะว่าก็ขุดลงเยอะอยู่ค่ะ น่าจะขุดสระนะตรงนี้ นี่ค่ะมาอีกสองคัน ตอนนี้รอเป็นสี่คัน ตอนนี้ยังคุยอะไรกันอยู่ค่ะว่า จะทำยังไงเป็นยังไง
ไปวุ่นวายแล้วหนีดีกว่า <laughs> วุ่นวายแล้ว
เขาทาบอนี่แล้ว
อ่านั่นล่ะมันต้องจัดการซอยเขาที่ เฮ้
เฮ้ย
ไปไป บริหารจัดการนั่นล่ะบอกมั่งเสียถือแล้ว
ขุดหมองนี่ออกอีกแล้วจังสิได้สองคัน
หืม
ขุดกำแพงขึ้นอีกแล้วมันจังสิได้สองคันพอดี
ว่ามันกำแพงเอามาสอดคือมองไง เห็นมันมาสอดคือเนี่ย รถเขาก็หาทางเขามานะมันหลายพรุ่งนี้เยอะกว่านี้ครับพรุ่งนี้มาอีกเจ็ดคัน
มื้ออื่นให้สิถาบ่เอาบักส้มซ่ามาตักน้ำกัน
เอาบักส้มซานมาหยองหรอเพื่อน แต่ละมันต้องขึ้นบนขึ้นไปทั้งปลายหญ้าคนละแล้วก็จอดเลี้ยงกัน อยู่ทั้งหุ่นถือต้องแล้ว
โอเคค่ะพี่น้องไปไปดูหน้างานนะคะ ถึงแล้วค่ะในหน้างานของเรา แล้วก็จะไปเทตรงหน้าอีกสองสองคันนะคะคนละสองคัน ตรงนี้พอแล้ว หน้างานก็ถือว่าไม่ค่อยร้อนนะคะ เทแล้วค่ะ โอ้ อันนี้เป็นดินก้อน อันนี้อะไรนี่ มาดมขาเฮา นี่ค่ะ เจ้าของที่มาบอกค่ะว่า ยังไงยังไงนะคะ นี่ ตรงนี้น่าจะพอก่อน แล้วก็เอาไปเทตรงหน้าไว้ พรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้น่าจะวิ่งกันหลายคันเลยทีเดียว ตามมาทำไม ฮะ อะไร
เล่นเด่นเนี่ยเฝ้าขึ้นมาไปยืนผู้สูงก็หันบนเล่นอยู่น้ำหมานั่นเฝ้าขึ้นมา
สบายแก้ว
เฝ้าขึ้นมาเว้ย
นี่ยัง
เดี๋ยวก็ไปติดคิ้วกันอยู่บ่บ่ดินอีก
ติดคิ้วใส่
เดี๋ยวเขาก็มาเทเด้อก็ไล่ด่ากันไปอีกได้บ่เนี่ยมันก็บ่เป็นไปตามคิวอีก นั่นมาหรอ บ่ายสามครึ่ง
อืม
จัดไปอีกพูดละเที่ยว
จะมาเห็นเพื่อน เพื่อนอยากเรียนนี่ดีเจ้าของ
นี่แหละคนมีเงินเขาจะเอา บ่ไปนั่งอยู่ในห้องแอร์หรอกเราเรียนหาซื้อกระเบื้องหาซื้อเหล็ก หาซื้อปูนมาให้ลูกน้องซื้อหมดแล้ว
เอาคนมันสิรวยเนาะ
มันมีตังค์ แล้วมีบ่ต่ำกว่าร้อยล้านมี สินทรัพย์เนี่ยหลายก็สองร้อยล้านนี่เพราะว่าหมู่บ้านจัดสรรในสาขา ของเราเกือบครึ่งหนึ่งอยู่นี่
โน่นเดือทางฝุ่นเด้
แม่นหมด
เด้
อืม
อันนั้นทางฝุ่นลานเก่าเด้
หมู่บ้านท่าดานี่ของเราเบิด
ทาง ทางฝุ่นลานเก่า
อืม
อันนี้เท่าไหร่นี่ ก็ ทางนี้ถือก็ทางฝุ่นเด้
รู้แต่ว่าของเราเบิด อย่าง
ทางฝุ่นมันเป็นนั่น
อสังหาริมทรัพย์เป็นตึกแถวตึกหยังน้ำขางทางของเราก็บักหลาย เอาน้ำมันเชี่ยวอยู่บ้านดินดำกับแม่นอยู่บ้านพ่อกับแม่น
คนรวยกัดนี่ล่ะก็เบิ่งการทำงานเขาเจ้า
แต่ว่าเราเฮ็ดเองเลยผัวบ่มายุ่งเลยผัวเราเรียนออกกำลังกายเสียมาสองบ่มายุ่งบ่เคยมาเห็นเลยแก ลูกสาวกับบ่มามาแต่เล่าเนี่ย นี่ครับอีกสองไร่ครับ
โทรมึงเนี่ย
เออสูงห้าสิบเซน
โทรมึงนี่ติบัดนี้
เออนี่แหละบายซีเขาจะมาลงนี่ อีกห้าสิบเซนครับสองไร่ ที่จริงอ่ะเนื้อที่ตรงนี้มีทั้งหมดห้าสิบไร่นะครับแกให้ถมไปเรื่อยๆครับ
ผู้ใดมาจองที่กับจังถมติ
ปีนั้นเราเอิญเขามาหาอยู่บ่ได้มาปีนั้นน่ะแกบอกว่าแกจะถมต่อไปจากที่เคยถมอ่ะผมก็เลยตอนนั้นผมก็ยังวิ่งหารถอยู่เนาะผมก็เลยไม่มาหาแกก็คิดว่าแกจะได้คนที่เคยถมด้วยกันอยู่แต่ก็แกก็ไม่ถมนะแกก็ยังรออยู่แกก็ยังถามหาผมตลอดอย่างยายขี้เหนียวไปติดต่อยายขี้เหนียวก็รู้จักกับแกเป็นอย่างดีเนี่ยยายเนี่ยยายเจ้าของที่เนี่ย
อืม
แต่แกก็ว่าอ่าเคยถมอยู่กับท็อปแท็บถ้าจะถมก็จะโทรหาท็อปแท็บนะ
เอ้า
แกก็ยังถามหาอยู่เรื่อยๆ
นี่แม่สิมากัดจังไดนี่นะ
มันกำลังเป็นบาท
นี่
อืมสองหมื่นเด้อหนึ่งไปทายลง
มันถือมันอยู่ท้ายบ้านมันไม่ได้ท้ายมา
อืม
อืม
แม่งลืมจอดบินนี่โจมาไปวะลืมจอดเอาบินได้จังไงวะแลนฟรีซะนี่
จะบอกไอ้โจไปให้น้ำ
บ่แล้วเพิ่นหูจักอยู่มารอบหน้ามันก็ฮู้อยู่เพราะว่าเฮาลืมจอดเอา
ลืมเอาบิน
อืมนี่สจบ่รับสายเลยไหมข้าบอกแต่กับผู้สาวอยู่ใน TikTok
ติ๊กตอกไทยบอกกับเจ้าของทีอยู่
โจเอาอีกแล้วโจไม่แง่ด่างอีกแล้ว
เออ
บ่ทันได้ว่าสิขึ้นได้โจไม่แง่ด่างเลยบ่ย่านรถไหลนะเดี๋ยว
โอเคค่ะพี่น้องก็ขอจบคลิปไม่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โซล่าเซลล์มหา